ดูครับ ดูดูธรรมชาติ ฝั่งนี้ฝนตกฟ้ามืดเลย ตอนนี้แดดออกละฝั่งนี้ เมฆก้อนเดียว ดูแดดออกบน
แกล้ง
เล่นวิ่งซะเหนื่อยเลยทุกคน ผมกินข้าวเพิ่งอิ่มด้วยนะกำลังจุกๆเลย นั่งดูพยากรณ์ แล้วมันมืดมาทางนี้เห็นไหม มืดอะ ตก ยางยังไม่หยุดเลยนะ ยางก็ยังไหลอยู่นะแต่ว่าน้ำ เดี๋ยวน้ำฝนนะข้างบนมันก็จะไหลอาบต้นมา มันก็จะลงมาหน้ายางเดี๋ยวก็หยุดละ ยางมันเปิดหน้าใหม่ไง ยางมันเปิดหน้าใหม่มันก็เลยออกเยอะนะครับ นี่ก็ แกล้งคนชัดๆ แกล้งชัดๆวิ่งเหนื่อยเลยกินข้าวอิ่มไหม
ทำงานกินสี่คูณร้อย